ใจนะครับ ดูหลายๆคลิปดูคลิปผมดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับ ผมจะบวกทุกวันจริงๆนะครับ หัวใจหลักของสูตรนี้คือสูตรการเดินเงินนะครับ แล้วก็ไพ่ที่ออกมาแล้วเราสามารถเล่นสลับฟันปลาไปได้เรื่อยๆนะครับ มันก็วินนะครับ เดี๋ยวผมลองมาเล่นโต๊ะนี้ดูบ้างอ่าโอเคโอเค ล่าสุดออกน้ำเงินไปนะครับ เรากดเหรียญยี่สิบนะครับ ใส่แดงเลย กดยืนยันโอเค ตาแรกก็กินซะแล้วนะครับ ตาแรกก็กินซะแล้ว มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะรวดสามไม้เลยไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ บ่อยมากครับที่แบบเปิดมาแล้ว เจอปิงปองสามไม้กินแล้วก็เลิกได้เลยก็มีนะครับ ถ้าเจอเสมอให้อยู่กับที่นะครับ ไม่ต้องสลับไปนะครับ เจอเสมออยู่ที่ไม่ต้องสลับไป แล้วก็ให้ทดการเงินเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งไม้ไปเลยนะครับ จากยี่สิบเป็นสี่สิบไปเลยนะครับ อยู่ช่องไหนก็ทดไปหนึ่งไม้นะครับ มาครับ มาดูกัน โอ้โห แหม่มอยู่ที่เดิมนะครับ โดนนะครับ ผมโดน แต่ทีนี้นะครับ เราต้องทดแล้วนะครับ เราโดนจากเสือไปแล้วนะครับ เรามาทางฝั่งมังกรนะครับ ที่สี่สิบบาทครับ กดยืนยันเลย ง่ายมากๆนะครับ สูตรนี้ท่านดูให้เข้าใจนะครับ พอดูเข้าใจจบท่านเล่นตามที่ผมบอกนะครับ อย่างมีวินัย ยังไงก็ถูกครับ เพราะผมอัดคลิปพวกนี้นะครับ วิธีเดียวสูตรเดิมแบบนี้ทุกเว็บแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นหลายหลายร้อยหลายหลายพันคลิปแล้วนะครับ มันก็ยังวินอยู่นะครับโอเค โดนนะครับ แหม่มไปออกฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เราโดนแล้วนะครับ ที่สี่สิบบาท เราจะไปที่ไม้สามกันนะครับ ไม้สามจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แปดสิบบาท สลับไปเรื่อยๆนะ สลับไปเรื่อยมันจะอยู่ในทรงของมันนะครับ ง่ายๆเลยครับมาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันโอเค ตอนนี้จะโดนแล้วนะครับ ตอนนี้แปดสิบบาทเราโดน เดี๋ยวเราไปที่ไม้ต่อไปกันครับ ไม้ ไม้สี่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ร้อยหกสิบบาท โอเคไพ่ออกมาแล้วแต่เราก็แทงนะครับผมฉะนั้นมันจะโกงเราไม่ได้นะครับ ไม้สี่ที่ร้อยหกสิบบาท นอกจากเราซวยเองเท่านั้นนะครับ นวดดวงไม่ดีจริงๆเจอออกตรงข้ามเราหมดเจ็ดไม้นะครับ มาครับเรามาดูการที่ไม้สี่ โอเคได้แล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเอ้านี่ผมทดไม้ผิดไปนี่อ๋อถูกถูกแล้วถูกไม้ถูกไม้ เพราะไม่น่าไปเงินมันเร็วจัง อ๋อผมมี สองพันหกร้อย นี่ผมได้มาสองไม้แล้ว ได้มาสี่สิบบาทละเดี๋ยวตาต่อไปผมก็จะไปอยู่ทางฝั่งเสือนะครับ ยี่สิบบาท โอเคเราใส่ทางฝั่งเสือนะครับ ยี่สิบบาท โอเค กดยืนยันเลยครับ โอเค โดนนะครับโดนนะครับ โดนแล้วนะครับไม้หนึ่งโดนนะครับเดี๋ยวเราไปทางฝั่งมังกร ที่สี่สิบบาทครับ กดยืนยันเลย มาครับเรามาลุ้นกัน สองแต้มนะครับน่าจะโดนนะครับสองแต้มน่าจะโดน เดี๋ยวเราไปทางฝั่งเสือนะครับที่ไม้สามแปดสิบบาทกันครับ โอเคไม้สามที่แปดสิบบาท มาครับเรามาลุ้นกัน โอเคแจ็คมานะครับผม ได้ครบแล้วนะครับจาก สองพันหกร้อย เป็น สองพันหกร้อยหกสิบ นะครับผมสามไม้เท่านั้นใช้เวลาวันนี้สั้นมากๆนะครับหกนาทีเท่านั้น